เกิดโรคระบาดในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงทำอย่างไร รัตนสูตร พระสูตรขจัดภัยพิบัติ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ในเวลานี้กำลังเกิดโรคระบาด ถึงแม้เราจะไม่สามารถรวมตัวกันเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์กันได้เป็นหมู่คณะ เราก็สามารถที่จะสวดรัตนสูตรอยู่กับครอบครัวได้ที่บ้าน หรือสวดเพียงลำพังก็ได้เช่นกัน ขอให้เราตั้งใจสวดทุกอักขระ เราก็จะพบกับสมาธิที่จะทำให้จิตใจสงบ และพบกับอนิจจังว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่คงทน และแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา ฉะนั้นเราอย่าประมาทกับโรคระบาดที่เกิดขึ้น เฝ้าระวังดูแลตัวเองให้ดี ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธองค์ท่านก็มีวิธีขจัดปัดเป่าภัยพิบัติด้วยบทสวดรัตนปริตรซึ่งเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้ามอบให้แก่พระอานนท์นำสวดเมื่อครั้งเกิดโรคระบาดในเมืองเวสาลี เพื่อช่วยขจัดปัดเป่าภัยพิบัติต่างๆ พระพุทธองค์ส่งให้คณะสงฆ์และสังฆะตลอดจนประชาชน ร่วมแรงร่วมใจสวดรัตนสูตรเป็นเวลา3 วัน 3 คืน เพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ จนก่อให้เกิดสติ สมาธิ และปัญญา ทำให้เมืองเวสาลีรอดพ้นจากโรคระบาดในคราวนั้น รัตนสูตรเป็นพระสูตรแรกที่ก่อกำเนิดการเจริญพระพุทธมนต์ครั้งยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งกรุงเวสาลี นครหลวงแห่งแคว้นวัชชี เกิดภัยพิบัติขึ้นอย่างร้ายแรง ซึ่งมี3ประการด้วยกันในคราวเดียว นั่นก็คือ 1. ข้าวยากหมากแพง 2. ภูตผีปีศาจทำร้าย 3. เกิดโรคระบาดฆ่าชีวิตผู้คน เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับยืนที่ประตูพระนครเวสาลี ก็ได้รับสั่งให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตร กล่าวสัจจะอันอาศัยคุณพระรัตนตรัย เพื่อกำจัดปัดเป่าภัยพิบัติทั้งหลาย พระอานนท์จึงเอาน้ำใส่บาตรของพระพุทธองค์ แล้วเดินสวดรัตนสูตร พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วพระนคร พอพระอานนท์เถระขึ้นบทยังกินจิวิตตัง พวกอมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งโรคภัยในตัวมนุษย์ก็มลายหายสิ้นไป ซึ่งรัตนสูตรนี้เป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พระอานนท์เถระสวดเป็นองค์แรก และภายหลังก็ได้กลายเป็นแบบอย่างในการทำน้ำพระพุทธมนต์สำหรับพระสงฆ์มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทุกครั้งที่มีการทำน้ำพระพุทธมนต์ก็จะต้องสวดรัตนสูตร เพราะรัตนสูตรนี้มีอานุภาพในการขจัดปัดเป่าภัยพิบัติทั้งปวง ให้อันตรธานหายไปสิ้น พระพุทธองค์ท่านทรงแนะนำให้พระอานนทเถระ รำลึกถึงคุณพระรัตนะ คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ทำสัจจกิริยาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เกิดความสุขสวัสดีแก่ชาวเมืองเวสาลี และด้วยอานุภาพแห่งรัตนสูตร ถึงแม้กรุงเวสาลีจะเกิดภัยพิบัติและโรคระบาดร้ายแรง ผู้คนอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก ซากศพถูกทอดทิ้งเกลื่อนพระนคร ภูตผีปีศาจทำอันตรายแก่หมู่มนุษย์ แต่เมื่อพระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พระอานนทเถระสวดรัตนสูตร และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ภัยพิบัติต่างๆก็สงบลงไปได้ ซึ่งคำสวดรัตนสูตรที่เป็นพระสูตรขจัดภัยพิบัติมีคำสวดดังต่อไปนี้ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพ เมตตังกะโรธะมนุสิยาปะชายะ ทิวาจะรัตโตจะหรันติเยภะลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวา สักเขสุวายังระตะนังปะนีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเท ระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอะมะตังปะนีตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิธัมปิธัมเม ระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศโธ ปริวันนะยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิธัมปิธัมเม ระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเค ระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ ลัฏฐามุถานิพุติงพุทธมานา อิธัมปิสังเค ระตะนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทะขีโล ปะทวิงสิโตสิยา จะตุภิวาเตภิอสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมังสัปปุริสังวะทามิ โยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิวิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัปปมัตตา นะเตภวังอัตถมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจชิตัญจะ ศีลัพพตังวาปิยะทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ชะจาพิธานานิอภัพโพกาตุง อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะตัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปะติชะทายะอภัพพตาทิฏฐะปะทัสสะวุตตาอิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะนัปปะคุมเพ ยะถาพุสิตะเค คิมหานะมาเส ปะทะมัสมิงคิมเห ตะถูปะมังธัมมวรังอเถสยิ นิพพานะคามิงปะระมังหิตายะ อิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโรวะรัญญูวะระโทวะราหะโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติถีรายะถายัมปทีโป อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวะมนุสสะปูชิตัง พุทธังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวะมนุสสะปูชิตัง ธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวะมนุสสะปูชิตัง สังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ